สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Navaminshop Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวตัวนี้นะครับ เป็นกล้องติดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เป็นกล้องกันน้ำนะครับ มีคุณภาพนะครับ HD นะครับ Display นะครับ การแสดงหน้าจอนะครับ ก็จะเป็น LCD นะครับ ตัวเครื่องนะครับจะรองรับ Memory สูงสุดอยู่ที่ 32 GB นะครับ ไฟล์วิดีโอนะครับจะเป็นไฟล์ AVI นะครับ สามารถถ่ายรูปภาพเป็นไฟล์ JPEG ได้นะครับ แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์นะครับจะไม่รองรับเป็นภาษาไทยนะครับ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ก็ไม่ยากเกินไปนะครับในการใช้งานนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกล้องเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ และก็การติดตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับ ในการติดตั้งของตัวมอเตอร์ไซค์ครับมาให้ดูนะครับ ไปกัน
เดี๋ยวลองมาดูการทำงานของตัวกล้อง M30A นะครับ กล้องบันทึกติดมอไซค์นะครับ ด้านข้างนะครับก็เป็นที่เสียบ memory นะครับ กันน้ำอย่างหนาเลย ด้านหลังนี่ก็จะเป็นตัวยึดนะครับ แล้วก็มีปุ่ม reset อยู่ด้านหลังนี้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดสายออกมานะครับ ก็จะมีกล้องหน้ากล้องหลัง ปุ่มรีโมทนะครับ มีรีโมทเอาไว้เวลากดบันทึก หรือว่าจะหยุดบันทึก หรือว่าจะล็อกไฟล์นะครับ แล้วก็มี Adapter นะครับ ทดสอบคือไฟ 12 โวลต์นะครับกดโอเคนะครับ สังเกตนะครับ ตอนเนี้ยกล้องมีการบันทึกอยู่ไฟสีแดง กดโอเคปุ๊บก็ตัวกล้องก็จะหยุดบันทึกนะครับ หรือว่าเราจะกดตรงนี้ก็ได้โอเคที่ปุ่ม บันทึก กดเลื่อนขึ้นนะครับ จะเป็นการเปลี่ยนมุมมองกล้องประมาณนี้กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ กดลงจะเป็นการปิดบันทึกเสียงนะครับเนี่ยครับ สังเกต ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเมนูนะครับ ก่อนที่จะกดปุ่มเมนูนะครับ จะต้องทำการหยุดบันทึกก่อนให้สีแดงนี้หายไป กดหนึ่งครั้ง อันนี้จะเป็นการเปลี่ยนโหมดเป็นกล้องถ่ายรูป เราสามารถถ่ายรูปได้นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นอัลบั้มสามารถเลื่อนไฟล์ได้ กดอีกครั้ง อันนี้โหมดวิดีโอและกดค้างไว้นะครับ จะเป็นการเข้าการตั้งค่านะครับ อันนี้จะเป็นการตั้งค่าของตัววิดีโอนะครับ ปรับคุณภาพนะครับ 1080p 720p นะครับ เราสามารถเลือกได้เลย แล้วกดอีกหนึ่งครั้งจะขยับมานะครับ เป็นการตั้งค่าของตัวระบบกล้องนะครับ ก็เช่นLED เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นการพักหน้าจอนะครับ เราจะ off ไม่ให้พักเลยก็ได้ หรือว่าจะ 30 วิ 1 นาที หรือว่า 2 นาทีนะครับ อันนี้ตั้งที่ 30 วินะครับ Auto Power Off นะครับ แนะนำให้ปิดนะครับ อันนี้จะเป็นเสียงกดนะครับ นี่ครับ สามารถเปิดได้ปิดได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาษานะครับ ภาษาจะตัวกล้องตัวนี้จะไม่รองรับภาษาไทยนะครับ สามารถตั้งเวลาได้กดเลื่อนเลยนะครับปี 2022 ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วกดปุ่มเมนู 1 ครั้งก็จะเป็นการตั้งค่าครับ ก็สามารถ format ไฟล์ทั้งหมดใน Memory ได้เลยนะครับ ก็กดโอเคไปได้เลย Default Setting ก็คืนค่าโรงงาน เวอร์ชันก็ตรวจสอบตัวเลขเครื่องนะครับ ก็ไม่มีอะไร ประมาณนี้ครับ จบแล้วบันทึกมีรีโมทมานะครับ เราสามารถกดโอเคนะครับ อันนี้ก็จะหยุดบันทึก กดโอเคหนึ่งครั้งก็จะบันทึกแล้ว หรือว่ากดไฟล์ล็อก ไฟล์ล็อกนี้ต้องกดค้างนะครับ พอกดค้างปุ๊บจะมีรูปกุญแจขึ้นมาเห็นไหมครับ ก็คือไฟล์ตัวเนี้ยจะไม่สามารถลบได้ นอกจากเราจะมาลบเองนะครับ เวลาวนลูปอ่ะมันจะไม่ลบให้อัตโนมัติ เราจะต้องมาลบเองประมาณนี้ครับ โอเคครับ ก็ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวกล้องก็จะมี 4 แจ็คนะครับ ตัวกล้องนะครับ ก็จะมีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ แล้วก็ตัวปุ่มตัวนี้นะครับ เป็นปุ่มกดนะครับ แล้วก็เลี้ยงไฟของตัวกล้องนะครับ ก็จะเป็นการต่อไฟตรงหรือว่าไฟ AC นะครับ เข้าตัวกล้องนะครับ ประมาณนี้ ก็แนะนำให้เป็นการต่อไฟ AC ครับ เวลาเปิดกุญแจนะครับ ก็ให้ตัวกล้องทำงานประมาณนี้ พอมีการเปิดกุญแจมานะครับ ไฟเลี้ยงกล้องแล้วนะครับ ตัวกล้องนะครับก็จะบันทึกให้อัตโนมัติดูสังเกตตัวสีแดงนะครับ ที่สอนการใช้งานไปเมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็นกล้องหลัง อันนี้จะกล้องหน้านะครับ อันนี้ก็สัญลักษณ์นะครับ ปิดเสียงนะครับ ประมาณนี้นะครับ เวลาวันที่ปัจจุบันก็อยู่ด้านล่าง โอเคนะครับ ชุดสายการติดตั้งนะครับ ก็จะวิ่งตามชุดสายไฟเดิมนะครับ ประมาณนี้ รถคันนี้ก็จะไม่ค่อยมีที่แอบเท่าไหร่นะครับ ก็พยายามที่จะเก็บสายให้มิดชิดนะครับ ตัวด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นที่ล็อกนะครับ ล็อกก็เราสามารถหมุนตรงนี้นะครับให้แน่นแล้วก็คลายออกได้ ปรับตรงนี้ได้นะครับ ปรับยกซ้ายยกขวาได้นะครับ มาดูที่กล้องหลังนะครับ กล้องหลังนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สามารถติดตรงนี้ได้หรือว่าจะยึดน็อตนะครับ ติดด้านหลังก็ได้นะครับ ปุ่มตัวนี้ก็ถ้ากดโอเคนะครับ ก็กดหยุดประมาณนี้ กดอีกหนึ่งครั้งก็เป็นการบันทึกนะครับ เราลองไปดูไฟล์นะครับ ว่าไฟล์ที่บันทึกมานะครับ จะมีความละเอียดขนาดไหนนะครับ